งานครุศาสตร์ราชภัฏวิชาการเป็นกิจกรรมหนึ่งในด้านการพัฒนานักศึกษาครูให้มีปัญญาและมีจิตใจของความเป็นครูผ่านประสบการณ์นอกห้องเรียนส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดและกระบวนการทำงานร่วมกันและการเปิดวิสัยทัศน์จากการร่วมรับฟังวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านวิชาการการเข้าสู่วิชาชีพครูและการประยุกต์หลักปรัชญาหรือแนวคิดในการปฏิบัติงานครูเพื่อท้องถิ่นซึ่งในความหมายของคณะครุศาสตร์หมายถึงชุมชนของครูและบุคลากรทางการศึกษา งานครุศาสตร์ราชภัฏวิชาการริเริ่มโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสรินทร์พิมลบรรยงซึ่งเป็นคณบดีในสมัยนั้นและเริ่มจัดงานตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นเวทีในการเผยแพร่ผลงานของคณาจารย์นักศึกษาครูประจำการและบุคลากรทางการศึกษาเป็นการประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่าและครูในเขตจังหวัดนครราชสีมาที่มีคุณธรรมและมีผลงานดีเด่นอีกทั้งยังเป็นการสร้างบรรยากาศทางวิชาการด้านครุศาสตร์ศึกษาแก่คณาจารย์ครูบุคลากรทางการศึกษาซึ่งในแต่ละปีจะมีหัวข้อในการจัดงานเพื่อกำหนดรูปแบบเนื้อหาและลักษณะของการจัดกิจกรรม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้คณะครุศาสตร์ได้จัดงานครุศาสตร์ราชภัฏวิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในหัวข้อเทิดไถ่พระผู้เป็นครูแห่งแผ่นดินการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจด้านการศึกษาและการนำแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอนการมอบโล่รางวัลศิษย์เก่าและครูต้นแบบการบรรยายทางวิชาการในหัวข้อหลักสูตรผลิตครูแนวใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ ประธานมูลนิธิสถาบันวิจัยระบบการศึกษา การนำเสนอผลงานวิชาการและงานวิจัยระดับปริญญาตรีและระดับบัณฑิตศึกษา การสาธิตการสอนของครูต้นแบบและนักศึกษาชั้นปีที่ ห้า การแสดงของนักศึกษาเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยน้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและค่านิยมหลัก สิบสอง ประการมาบูรณาการการสอนในแต่ละสาขาวิชาทั้ง สิบเก้า สาขาวิชา การประกวดเล่านิทาน นิทรรศการวิชาการของศูนย์การศึกษาพิเศษศูนย์ศึกษาการพัฒนาครู และนิทรรศการวิชาการของนักศึกษาทั้ง สิบเก้า สาขาวิชาที่สะท้อนศักยภาพของนักศึกษาเกี่ยวกับองค์ความรู้ในศาสตร์แต่ละสาขาวิชา รวมถึงผลงานทางวิชาการต่างๆ ทั้งด้านวิชาการ ออกค่ายพัฒนา จิตอาสา และการบำเพ็ญประโยชน์ และรางวัลจากเวทีต่างๆ การจัดงาน Open House ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คลินิกจิตวิทยาและให้คำปรึกษา การเผยแพร่เอกสารวิชาการของคณะครุศาสตร์ ได้แก่ วารสารครุสาร หนังสือครูดีในดวงใจ หนังสือเรื่องเล่าจากประสบการณ์วิชาชีพ และเอกสารเผยแพร่การจัดการความรู้ของคณะครุศาสตร์